สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับแจ๋วขายบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้แจ๋วจะพามาชมทาวน์เฮาส์สองชั้นขนาด สิบหก ตารางวา โครงการอารียาลาดปลาเค้า หรือว่า เกษตร-นวมินทร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านด้วยกันเลยค่ะ เชิญค่ะ หลังนี้จะต่อเติมเต็มพื้นที่เลยนะคะ สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็น ห้องโถงชั้นล่าง ซึ่งจะทำเป็น ห้องครัว มีเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้จะมีห้องใต้บันได ห้องน้ำ วันนี้จะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่า ไฟดับ ทั้งหมู่บ้านเลย การไฟฟ้ามา ทำไฟตรงด้านนอกหมู่บ้านนะคะ ด้านหลังก็จะมี แท้งน้ำ ปั๊มน้ำ หลังคาก็จะมีฉนวนกันความร้อน แล้วก็กระเบื้องใสนะคะ หลังบ้านจะไม่มีทรุดไม่มีร้าวเลยค่ะ หลังนี้ กระเบื้องด้านหลังก็เพิ่งจะปูใหม่นะคะ ชั้นบนจะมีสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ จะมีแอร์ให้ทั้งหมดสามเครื่อง ระเบียงด้านหน้ากว้างมาก ตรงนี้ตื่นมาเช้าๆไว้นั่งจิบกาแฟได้สบายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเฟอร์ที่มีก็จะมีโต๊ะตู้เตียงต่างๆนะคะ นี่ ห้องด้านหน้าสองห้องจะติดระเบียง นี่เลยค่ะ ระเบียงด้านนอก วิวต้นไม้ สบายตามากเลยนะคะ ตรงนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ดูร่มรื่นมากเลย นี่ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง พื้นชั้นบนจะเป็นพื้นลามิเนต ส่วนชั้นล่างจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ นี่จะเป็น ห้อง โซนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะไม่ชนกับใคร โปร่งโล่งสบายตา มีเหล็กดัดให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำชั้นบน ก็จะมีส่วนแยกแห้งแล้วก็แยกเปียก มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย รายละเอียดต่างๆ แจ๋วจะแปะไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงนะคะ จะแปะไว้ให้ตรงช่องคำอธิบาย และก็ตรงช่องความคิดเห็น สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ จุดเด่นของหลังนี้คือกู้ได้วงเงินสูงนะคะ ดาวต่ำ วงเงินดาวประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย สามารถจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคัน จอดที่ลานจอดรถของหมู่บ้านได้อีกหนึ่งคันนะคะ อ่า ด้านล่างตรงโรงจอดรถจะต่อเติมออกมาเพิ่มอีกหนึ่งห้อง ตรงนี้จะทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อแจ๋วเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง หก และเพื่อไม่ให้พลาดทรัพย์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ